ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับนัทนะครับ นัทก็จะพามาดูนะครับ วิธีการ ประกอบและก็ติดตั้งนะครับ โครงหลังคา ขนาดพื้นที่ 20 คูณ 23 เมตรนะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจหรือมองหา การสร้างโกดังอาคารสินค้า นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้นะครับ ในราคาถูกและประหยัดได้มาตรฐานนะครับผม เป็นการประกอบโครงทัดนะครับ แบบ handmade หน้างาน นะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานและวิศวกร มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะครับ โครงเสา นะครับ เป็นโครงเสาไวแฟงขนาด 200 คูณ 100 นะครับ อาคารสินค้าสูง 6 เมตรนะครับ เป็นทรงนอร์ดิกนะครับ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาก็ติดต่อสอบถามนัดเข้ามาได้นะครับ โกดังบ้านอาคารงานรีโนเวทต่อเติม นะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงาน ตอนนี้ก็จะเป็นการ ยกนะครับ โครงทัด นะครับ มีขนาดความกว้าง 20 เมตร นะครับ เราใช้เครนขนาด 10 ตันในการ ยกนะครับ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย ในการยกนะครับผม อันนี้เป็นการ ยก นะครับ โครงทัด โครงสร้างพื้นรับน้ำหนัก นะครับ 3 ตันต่อตารางเมตร ตัวทัดตัวนี้นะครับมีความกว้าง 20 เมตรนะครับ เป็นโครงเหล็กกล่อง หนา 3.2 มิลครับหลังคา เป็นเมทัลชีตความหนา 0.4 มิล มีฉนวนกันความร้อนนะครับ เพื่อให้ลูกค้า ได้ใช้งานสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐาน ตามหลักวิศวกรนะครับ อาคารทุกอาคารนะครับ มีการคำนวณ นะครับ โดยวิศวกรนะครับ มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะครับ ท่านใดที่สนใจในการสร้างก็ติดต่อสอบถามนัดเข้ามาได้นะครับ สามารถติดตั้งประกอบนะครับ และสร้างในพื้นที่จำกัดได้ทุกรูปแบบนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ประหยัดและถูกนะครับผม แต่เรายังคงใช้มาตรฐานในการสร้างนะครับ ที่อยู่ในกรอบของวิศวกรรมทุกอย่างนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนัดเข้ามาได้นะครับ 0655362567 นะครับผม เดี๋ยวนัดจะมาอัปเดตอีกนะครับว่าจะมีการคืบหน้าในการก่อสร้างนะครับ ไปขั้นไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้นัดจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ